สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมินจะพาไปรู้จักกับผีไทยโบราณที่มีตำนานเรื่องเล่าจากรุ่นสู่รุ่น เป็นผีประจำท้องถิ่นที่คนสมัยก่อนรู้จักกันดี แต่ว่าคนในยุคนี้อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนก็เป็นได้ เริ่มจากผีประจำภาคเหนือนะคะ ผีตนที่หนึ่งมีชื่อเรียกว่าผีกะ ผีกะเป็นวิญญาณที่ถูกเลี้ยงเอาไว้ในหม้อ ห่อด้วยผ้าขาว และจะถูกส่งต่อให้คนรุ่นลูกรุ่นหลาน เปรียบเสมือนเป็นมรดกตกทอด แต่ถ้าหากไม่มีผู้สืบทอดก็จะเก็บเอาไว้กับสิ่งของเช่น แก้วแหวนเงินทองของมีค่าอื่นๆ และนำไปฝังไว้ใต้ดินบริเวณบ้าน ถ้ามีคนมาขุดพบและนำสิ่งของนั้นไปเป็นของตน คนคนนั้นจะต้องเป็นเจ้าของผีกะคนต่อไป ผีกะจะมีนิสัยอาฆาตแค้น ถ้าใครไปทำอะไรให้ผีกะอับอาย เมื่อคนคนนั้นดวงตก ผีกะจะทำการล้างแค้นทันที ผีกะชอบกินของสดของคาวคล้ายๆกับผีปอบ ทั้งของสัตว์และของมนุษย์ ผีกะมักชอบทำร้ายคนที่ดวงตก ขวัญอ่อน เด็ก และทำร้ายคนที่เจ้าของไม่ชอบ การที่ผีกะไปทำร้ายคนอื่นนั้น มีเหตุผลอยู่สองอย่างก็คือ ไปตามคำสั่งของเจ้าของ กับเจ้าของนั้นเลี้ยงไม่ดีจึงออกไปทำร้ายคนอื่น เพื่อให้เจ้าของอับอายขายหน้า ต่อมาคือผีม้าบ้องค่ะ ผีม้าบ้องตามตำนานของล้านนา คือผีกะที่แก่กล้ามากๆ ก็เลยกลายมาเป็นผีม้าบ้อง บางตำนานก็เล่าว่า เป็นผีที่ชอบแทะหัวควายแห้ง ผีม้าบ้องมีลักษณะครึ่งคนครึ่งม้า ซึ่งผีม้าบ้องนั้นเกิดจากปาฏิหาริย์ของผีกะ เมื่อผีกะมีพลังที่แก่กล้าก็จะแปลงกายให้คล้ายกับม้า สีของลำตัวโดยมากจะเป็นสีหม่น มีตำนานเล่าว่า ผีกะจะเข้าสิงเจ้าของของมัน โดยส่วนมากก็จะเป็นผู้ชาย ในเดือนมืดข้างแรม มันจะพับขาเป็นสองข้างกับตัว หันศอกไปด้านหน้าให้เหมือนกับหูของม้า ใช้ผ้าขาวม้าผูกเอว แล้วเอาชายผ้าไว้ข้างหลังให้เหมือนกับหางม้า จากนั้นก็ออกวิ่งไปข้างนอก เสียงของมันคล้ายกับเสียงวิ่งของวัวควาย 3 คือผีโป๊กกะโหลง ผีโป๊กกะโหลงเป็นผีพื้นบ้านที่ปรากฏตัวในทางภาคเหนือของประเทศไทย เชื่อกันว่าผีประเภทนี้มีหน้าที่ในการปกป้องรักษาป่า โดยมีรูปร่างลักษณะคล้ายคลึงกับคนป่า ไว้ผมยาวรกรุงรัง เล็บมือเล็บเท้ายาว ของที่มันชอบก็คือกุ้งหอยปูปลาและสัตว์ขนาดเล็ก นอกจากนี้ผีโป๊กกะโหลงยังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วราวกับลมพัด ทำให้ไม่มีใครสามารถมองเห็นหรือตามจับตัวพวกมันได้ ผีตนนี้เชื่อกันว่าเกิดจากชาวเขาชาวดอยที่รักและก็ห่วงธรรมชาติมาก เมื่อตายไปก็จะเกิดไปเป็นผีโป๊กกะโหลงคอยดูแลผืนป่าและจะปรากฏตัวส่งเสียงดังโป๊กกะโหลงโป๊กกะโหลงมาแต่ไกลโดยปกติแล้วผีตนนี้จะไม่ทำร้ายมนุษย์ก่อนแต่หากมนุษย์ไปทำลายป่าตัดต้นไม้ฆ่าสัตว์ผีตนนี้ก็จะปรากฏตัวขึ้นมาและทำร้ายคนทันที คนที่ตายอยู่กลางป่าหรือหลงทางอยู่ในป่าเชื่อกันว่าเป็นฝีมือของผีโป๊กกะโหลงนี่เอง มาถึงผีท้องถิ่นทางภาคอีสานกันบ้างนะคะแอดรวบรวมมา3ผีที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือ 1. ผีปอบ เชื่อกันว่าเป็นผีที่ชอบกินตับไตไส้พุงของคน โดยการกินของผีปอบนั้นก็จะใช้วิธีการเข้าสิงร่าง จะสังเกตว่าคนที่โดนปอบสิงหรือกินนั้นจะมีลักษณะร่างกายที่ซูบผอม ตาขวางไม่กล้าสู้สายตาคน เชื่อกันว่าผีปอบกลัวใบหนาดมาก การไล่ผีปอบของหมอผีนั้นจะต้องมีใบหนาดเป็นส่วนหนึ่งของพิธีด้วยผีที่สองของภาคอีสานคือผีตาโขนเป็นผีในความเชื่อของชาวไทยภาคอีสานความเชื่อของผีตนนี้มาจากนิทานชาดกเรื่องพระเวสสันดร โดยเล่าว่าเมื่อครั้งที่พระเวสสันดรกับนางมัตสีเดินทางออกจากป่าเพื่อกลับเข้าสู่เมือง บรรดาเหล่าผีป่าได้ร่วมใจกันส่งเสด็จทั้งสองพระองค์ แต่หลังจากที่ส่งเสด็จแล้ว บรรดาผีป่าได้ตื่นตาตื่นใจกับการเข้าเมืองในครั้งแรก จึงตัดสินใจที่จะเที่ยวในเมืองก่อนสักพักก่อนที่จะกลับเข้าป่า สร้างความตกอกตกใจให้กับผู้คนที่พบเจอ ต่อมาชาวเมืองจึงเรียกผีเหล่านี้ว่าผีตามคน หรือว่าผีตาขนเพราะเนื่องจากรอบดวงตาผีมีขนที่ขึ้นยาว ต่อมาก็ออกเสียงเพี้ยนจนกลายมาเป็นผีตาโขนที่ใช้เรียกกันอยู่ในปัจจุบัน ผีตาโขนนี้ไม่มีพิษภัยใดๆต่อมนุษย์ค่ะ ต่อไปก็คือผีกองกอยค่ะ กองกอยเป็นผีป่าชนิดหนึ่งที่มักอาศัยและก็ปรากฏตัวอยู่ทางภาคอีสาน และทางฝั่งประเทศลาว ในภาคเหนือมักจะเรียกผีกองกอยว่าผีตองเหลืองหรือว่าผีเสื้อห้วย ชอบอาศัยอยู่ในป่าในถ้ำที่อยู่ไม่ไกลจากผู้คนมากนัก เชื่อกันว่าผีกองกอยมีเพียงขาเดียวและก็เป็นผีที่มีนิสัยดุร้ายมากโดยเฉพาะคนที่ชอบไปนอนพักค้างแรมในป่าตอนกลางคืนถ้าหากนอนไม่ใส่ถุงเท้ารองเท้าผีกองกอยจะแอบย่องมาดูดเลือดที่นิ้วเท้ากินเป็นอาหารค่ะ ส่วนผีที่ภาคใต้ก็จะถูกนำมาเล่า3ผีเช่นกันค่ะ ผีที่หนึ่งนั้นเรียกว่าชิน ชินมีลักษณะเป็นดวงไฟเช่นเดียวกันกับผีขโมด แต่ว่าชินจะมีลักษณะเป็นดวงไฟสีแดงขุ่น บางก็ว่าเป็นสีขาวขุ่น ถือเป็นความเชื่อของชาวไทยภาคใต้บางกลุ่ม โดยเฉพาะชาวอิสลาม เชื่อกันว่าชินเป็นเพียงดวงวิญญาณชั้นต่ำที่ได้แต่ล่องลอยอยู่บนต้นไม้ในป่าเท่านั้น แต่บางคนก็เชื่อว่าชินอาจจะนำพาความไม่ดีความโชคร้ายเข้ามาสู่ตนได้ หากชี้นิ้วไปในทิศทางที่มันอยู่ ผีภาคใต้ตัวต่อมาก็คือผีหลังกลวง เป็นผีป่าโบราณสุดหลอนของทางใต้ ผีหลังกลวงหรือว่าผีสันหลังหวะ เป็นหนึ่งในพูดผีป่าที่ปรากฏตัวขึ้นมาในบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย ผีหลังกลวงเป็นผีชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในป่าเขา เชื่อกันว่าผีหลังกลวงมักจะปรากฏตัวให้เห็น โดยมีรูปร่างลักษณะเหมือนกับคนทั่วไป แต่แผ่นหลังของผีหลังกลวงนั้นจะมีลักษณะกลวงโบ จนสามารถมองเห็นกระดูกสันหลังกับอวัยวะภายในได้อย่างชัดเจน และยังมีหนอน ผึ้ง และกิ้งกือเกาะอยู่ภายในเต็มไปหมดอีกด้วย รวมถึงน้ำเหลืองน้ำหนองยังไหลออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน ผีหลังกลวงนั้นมีลักษณะคุ้มดีคุ้มร้าย ชอบอาศัยรวมกันอยู่เป็นกลุ่ม มีทั้งชายและหญิง ชอบกินของดิบและอาศัยอยู่บริเวณที่มีอากาศเย็น เวลาปรากฏตัว มักจะแกล้งทำเป็นนักเดินทาง เข้ามาพูดคุย ขอพักแรมกับคนที่ค้างแรมอยู่ในป่า หากเป็นชายก็จะใช้ผ้าคลุมปิดหลังเอาไว้ หากเป็นหญิงก็มักจะเป็นสาวงามที่ไว้ผมยาวจนถึงเอว เพื่อปกปิดแผ่นหลัง พอผีหลังกลวงเข้ามาตีซี้ทำความสนิทสนมรู้จักกับมนุษย์แล้ว ต่อไปก็จะทำการหลอกด้วยการเผยให้เห็นหลังที่กลวงโบ จนทุกคนตกใจกลัววิ่งหนีกันป่าลาบ ต่อมาเป็นผีชมบหรือผีฉมบนะคะ เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่ตายในป่า และมักสิงสู่อยู่ในบริเวณที่ตัวเองเสียชีวิต จะปรากฏตัวให้เห็นเป็นแสงหรือเงาวูบวาบ แต่ไม่ถึงขนาดปรากฏตัวให้เห็นเป็นรูปร่างตัวตน ซึ่งผีชมบนี้ค่อนข้างรักสงบและไม่ทำอันตรายต่อผู้คน โดยทั่วไปผีชมบจะออกมาให้เห็นเป็นหญิงสาวที่เดินอยู่ในป่าคนเดียว อยู่ในสถานที่รกร้าง หรือเส้นทางเปลี่ยวในตอนกลางคืน ส่วนใหญ่แล้วผีชมบมักจะมาให้เห็นเป็นลักษณะแวบๆ เห็นแค่ปลายหางตา ก่อนที่จะหายวับไปอย่างรวดเร็ว ทำให้คนที่ได้เห็นผีชมบส่วนใหญ่คิดว่าตัวเองตาฝาดนั่นเอง หรือในบางครั้งหากได้เห็นผีชมบเดินอยู่ แล้วเราเดินผ่านเข้าไปใกล้ๆผีชมบเพื่อที่จะมองให้ชัดเจน นางก็มักจะเลือนหายไปแบบดื้อๆ สร้างความขาอ่อนให้กับคนที่เห็นเป็นอย่างมากเลยทีเดียว มาถึงผีในภูมิภาคกลางบ้างนะคะ ภาคกลางก็จะมีเด่นๆเลยก็คือผีพราย ผีพรายเป็นผีที่มีตัวตนอยู่ในน้ำ เช่นในแม่น้ำลำคลอง หนองหรือบึง หรือแม้กระทั่งบ่อน้ำ ผีพรายมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ชอบฉุดขาดึงคนที่ลงไปเล่นน้ำให้เป็นตะคริว และจมน้ำตายในที่สุด เชื่อกันว่าผีพรายเป็นวิญญาณที่ตายในน้ำ และต้องการหาเพื่อนหรือตัวตายตัวแทนไปอยู่แทนตน ต่อมาคือผีห่า หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าผีห่าซาตาน เชื่อกันว่าผีห่านี้เป็นผีโบราณของไทยที่มีมากในภาคกลาง ไม่มีใครเคยเห็นหรือรู้ว่าผีห่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นเช่นไร รู้แต่เพียงว่าผีห่าชอบมาทางน้ำในคืนเดือนมืด ยามใดก็ตามที่ผีห่าลงในหมู่บ้าน คนจะตายเป็นเบือ และเรียกคนที่โดนผีห่ากินว่า ตายห่าหรือว่าห่าแดก จนในที่สุดเราจึงรู้ว่าผีห่านั้นมีตัวตนอยู่ในน้ำจริง แต่เป็นเพียงเชื้อโรค หากไม่ดื่มน้ำลงไปก็ไม่เป็นอะไร ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาคำว่าผีห่าจึงหายไปกับกาลเวลา และสุดท้ายเรียกกันว่าผีตายโหง คนโบราณเชื่อว่าผีตายโหงเป็นผีของคนที่ตายอย่างไม่ปกติ ตายโดยอุบัติเหตุ ถูกฆ่าตาย ไม่ใช่การตายตามธรรมชาติ เชื่อกันว่าผีตายโหงเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ของอุบัติเหตุในที่ต่างๆ เช่น บริเวณทางโค้ง ทางสามแพร่ง การเอาชีวิตคนของผีตายโหง เชื่อกันว่ามันต้องการสะสมวิญญาณคนตายให้มาอยู่เป็นบริวาร บ้างก็เชื่อว่าเป็นการตายเพื่อเอามาเป็นตัวตายตัวแทน หากคุณผู้ชมชอบเรื่องเล่าแนวหลอนๆ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะ แอดจะหาเรื่องราวหลอนๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังในคลิปหน้า ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ